ไม่ชินไมค์อย่างนี้เลยอ่ะ
นานๆมาทีนะ
นานๆมาที
มา
ไม่มีดราม่านุ้ยไม่มา
ไปนะ
ไปอ่ะ
มาพี่นุ้ยกับเรื่องที่เขาแบบโหเราได้ กำลัง พูดถึง
กำลังเป็นประเด็น
เป็นประเด็นในโซ
ใช่
ใช
เชียล
่
กับพี่แอนได้สัมผัสหน้าเราอย่างรุนแรง
จริงๆขอบคุณก่อนคนที่ส่งข้อความมาเป็นห่วงเราอะต้องขอบคุณเขาก่อนนะที่แบบเป็นห่วงเราแต่เรื่องที่จะอธิบายคือมันไม่ได้มีอะไรนุ้ยกับพี่แอนอะ คือเรื่องมันจบบนเวทีเลยแล้วก็มันเหมือนเป็นแบบ moment ที่เรารู้อยู่แล้วว่า พี่แอนอะเขาปูเรื่องมาแล้วว่าเขาจะเล่นกับเราแบบไหนใช่ไหมฮะแล้วก็เราคิดในหัวอยู่แล้วว่ามันต้องมีช็อตที่ต้องปึ๊บแน่ๆอันนี้คือคิดในหัวแล้ว
ต้องมี เออ อ่า
มันก็เลยไม่ได้ตกใจมาก มันก็เลยต้องอ่ะก็ต้องเล่นรับ act แล้วก็ต้องไปต่ออันนี้คือเรื่องเหตุการณ์บนเวทีแต่ถ้าสมมติว่าพุ่งเข้ามาแล้วตบเลยอย่างเงี้ยอันนี้ค่อยว่ากันแต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นก็คือไม่มีอะไรเลย
เอามันมีการ
เตรียมกันก่อน
เตรียมนัดแนะกันหรือเปล่าว่าจะเกิดซีนนี้ขึ้นหรือว่าเราเป็นการที่แบบว่า
อ่า
ตามน้ำไป
ไม่ได้มีเตรียมนัดแนะแต่ในสคริปต์เนี่ยมันจะพูดถึงแบบว่าพี่แอนอ่ะเขาเล่นจริง
เออ
อ่า
เขาชอบเขาเป็นแบบเล่นจริงอยู่แล้วอะพระเอกหลายๆคนก็จะโดนเขาอะไรแบบเนี้ยเราก็ขยี้ตรงนี้เข้าไปถึงปุ๊บแล้วพี่แอนพยายามอธิบายว่าเฮ้ยก็คือถ้าตบแบบปลอมๆอ่ะมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะมันจะเป็นแบบนี้นะเข้าใจไหมแต่ถ้าตบจริงอ่ะมันจะเป็นแบบนี้มันจะ
เออ
action มันจะคนละแบบกันก็คือเราอ่ะ สดๆตรงนั้นแต่เราอ่ะรู้ว่าเขาปูมาเพื่อจะเล่นทางนี้อะไรเงี้ย
คือเราเดาคาดคะเนไว้แล้วว่ามันอาจจะมีอะไรแบบนี้ขึ้น
ใช่ใช่
อย่างที่สองคือเจ็บไหม
เจ็บไหม ก็แดง
<laughs> มันดังมาก
มันดั
มันดัง
งซิม
เออ
ดังแปะ
เออแปะ
แปะ
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
ไม่ใช่ซิม ไม่เอาเรื่องตลกอันนี้ตัดทิ้ง
เออเออ
ก็คือมันก็ดังอ่ะแล้วมันก็เพิ่งไปดูคลิปก็คือหน้าสั่นเลยอ่ะก็คือท้าทายคอลลาเจนเรามากเลยตอนนั้น <laughs> ก็คือมันก็เจ็บอ่ะมันก็รู้แล้วว่าเขาจะตีมาทางนี้แต่มันก็ปึ๊ดนิดนึงเราก็ต้องเจ็บแต่ก็ต้องไปต่อ
อ่าหลัง
วินาทีที่โดนแปะเนี่ย
แปะ
ยังไงในหัว
แปะปุ๊บก็คือ กรี๊ดก่อน
<laughs> กรี๊ดหนึ่ง
กรี๊ดปุ๊บหัวเราะต่อ
เออ เออ
อ่า
หาสมองต้องไปต่อแล้วว่าเดี๋ยวต่อไปคืออะไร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 แต่
เออเออเออ
อย่าง
พี่แอนกับนุ้ยอ่ะจริงๆแล้วอ่ะพี่แอนกับนุ้ยรู้จักกันมานานมากแล้วก็พี่แอนก็คือเป็นคนที่ให้โอกาสนุ้ยทำรายการของพี่แอนใช่ไหมฮะแล้วก็วันปีใหม่อะไรก็มีของขวัญมาให้เราวันเกิดเราพี่แอนก็โทรศัพท์มา happy birthday อวยพรอะไรอย่างเงี้ยคือนุ้ยกับพี่แอนอ่ะค่อนข้างที่จะรู้จักกันอยู่แล้วแล้วก็เวลาเจอพี่แอนทุกครั้งอ่ะพี่แอนเขาจะแบบว่าชอบแซวเราเขาจะแซวเรานู่นนี่นั่นโน่นอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเรื่องปกติสำหรับนุ้ยกับพี่แอน
กังวล แต่กังวลไหมพอชาวเน็ตมาแบบเป็นห่วงมาก
มาโฟกัสอะไรอย่างเงี้ย
เป็นห่วงเราแทนเราอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆขอบคุณชาวเน็ตที่แบบว่ามาเป็นห่วงเราขอบคุณมากเลยแล้วก็เคารพในความคิดเห็นทุกๆความคิดเห็นเลยนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า ยังไม่ได้บอกเนาะ
เออใช่
อย่างที่เห็นในคลิปไปอะว่าคลิปที่นุ้ยตัดมามันเป็นส่วนหนึ่งแต่ถ้าอยู่ในงานนั้นอะมันเป็นอะไรที่มันร้อยเรียงกันขึ้นมาเกิดขึ้นแบบนั้น จริง ๆ แล้วขอบคุณชาวเน็ตที่แล้วก็เคารพความคิดเห็นของทุกๆคน มันทำให้เราเห็นว่าในยุคนี้มันคือความเท่าเทียม สิทธิมนุษยชนทุกคนมีสิทธิ์เหมือนกัน ไม่ใช่ว่า คุณจะเป็นใครแล้วคุณจะมาทำกับใครได้ คุณจะเป็นใครแล้วคุณจะมาลงกับใครได้ มันทำให้เราเห็นถึงมุมมองความคิดตรงนี้ แต่สิ่งที่อยากจะพูดคือมันไม่ได้มีอะไรเลย
ไม่มีอะไร
กับพี่แอนได้คุยกันไหมหลัง
มันไม่ได้มีอะไรเลย
เออได้
จากนั้นน่ะ
หลังจากเกิดเรื่องนี้ขึ้นมา
พอเป็น
จริงๆพี่แอนยังไม่ได้คุยอะไรกับเรานะ แต่ว่านุ้ยมองว่าพี่แอนน่าจะเคลียร์กับนุ้ยบนเวทีไปแล้วเรียบร้อย คือเหมือนพอเขาเห็นเริ่มแบบเริ่มแดงเริ่มอะไรแล้วเขาก็จะบอกโอ๊ยพี่ขอโทษนะนุ้ยอะไรเงี้ย มันเคลียร์มันจบไปอ่ะ แต่เขาก็ยังมีแบบว่ามีมาคอมเมนต์แบบว่าพี่ขอโทษนะ เรื่องเมื่อวานพี่จำไม่ได้จริงๆเขายังแซวเราอยู่ เราก็เลยแซวเขากลับเล่นเนี่ยเขากลับว่า
อ่า
ตอนแรกนุ้ยก็จำได้ แต่พอโดนปุ๊บนุ้ยก็เริ่มจำอะไรไม่ได้แล้ว เออ ก็เลยแซวกันไปแซวกันมา
ยืนยันว่าเราไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรเลยแต่วินาทีนั้น
ไม่ได้โกรธไม่ได้โกรธไม่ได้โกรธฮะ
ใจฉันตอนนี้ก็คือ go
ไม่มีอะไร เลย
with the flow ไม่มีอะไรเลย
ไม่ได้โกรธอะไรเลย แต่เข้าใจ มุมมองความคิดของทุกๆ คนทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยเข้าใจหมดเลย
ฝากถึงชาวเน็ตที่แบบอาจจะเป็นกังวลแทนเรา
เอออาจจะ
สำหรับใครที่เป็นกังวลแทนก็คือจริง
มากเกินไป
ๆ แล้วขอบคุณที่มาเป็นห่วงเรา แล้วก็เหมือนอย่างที่บอกว่าเคารพ แล้วก็เข้าใจทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามานะฮะก็มันทำให้เราเห็นในมุมมองต่างๆ ว่ายุคสมัยนี้มันเป็นยังไง มุมมองของคนเป็นยังไง เรื่องของความรุนแรงก็ตาม หรือเรื่องของความเสมอภาคกันก็ตามอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็ขอบคุณทุกความคิดเห็นจริงๆฮะ
แต่ก็สบายใจนะคะทุกคน
แต่อยากให้ทุกคน
สบายใจ
สบายใจนะครับว่าไม่มีอะไรจริงๆฮะ
โอเคครับพี่นุ้ย
โอเคค่ะนุ้ยจ๋า
ขอบคุณค่ะ
สวยค่ะจบสวยค่ะอนุ้ยค่ะหนึ่งสองสาม
จบสวย